สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับครูทิพย์นะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เราไปเรียนกันเลยค่ะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะครูมีอยู่หนึ่งคำถามมาถามนักเรียนว่าตั้งแต่นักเรียนเด็กๆเลยนะคะจนถึงตอนนี้นักเรียนมีรูปร่างหรืออะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างคะ ถูกต้องแล้วค่ะบางคนบอกว่าส่วนสูงบางคนบอกว่าน้ำหนักบางคนบอกว่ารูปร่างและหน้าตาที่เปลี่ยนแปลงไป ในวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์เรานั่นเองค่ะไปเรียนกันเลย การเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์นะคะมีหลายช่วงวัยเราไปดูกันเลยค่ะ 1 ค่ะช่วงวัยทารก 2 ค่ะช่วงวัยก่อนเรียน 3 ค่ะช่วงวัยเรียนและ 4 ค่ะวัยรุ่น 5 ค่ะวัยหนุ่มสาว 6 ค่ะวัยกลางคนและ 7 ค่ะวัยผู้สูงอายุหรือวัยสูงอายุนั่นเองค่ะ วัยทารกจนถึงวัยเรียนนะคะเป็นวัยของวัยเด็กค่ะวัยรุ่นแล้วก็วัยหนุ่มสาวจนถึงวัยผู้สูงอายุนะคะเป็นวัยผู้ใหญ่นั่นเองค่ะเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ในช่วงวัยแรกนะคะคือวัยทารกนั่นเองวัยทารกจะมีอายุตั้งแต่0 ถึง 1 ปีนั่นเองนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงในร่างกายก็คือมีฟันน้ำนมขึ้นนะคะในช่วงวัยนะคะ 5-6 เดือนนั่นเองนะคะต่อไปค่ะจะมีกล้ามเนื้อน้อยนั่นเองนะคะจะมีการงอแขนและขาตลอดเวลานั่นเองค่ะในช่วงวัยนี้ ในช่วงวัยต่อไปนะคะก็คือวัยก่อนเรียนอายุนะคะ 1-6 ปีนั่นเองค่ะในวัยนี้นะคะศีรษะและหน้าตาของเขาหรือรูปร่างหน้าตาของเขานะคะจะมีขนาดเล็กกว่าลำตัวนะคะแล้วก็จะมีส่วนสูงเพิ่มประมาณ 7-8 เซนติเมตรนั่นเองค่ะแล้วก็จะมีแขนขาที่ยาวขึ้นแล้วก็มือและเท้าจะมีขนาดใหญ่และแข็งแรงขึ้นนั่นเองค่ะ ในช่วงของวัยต่อไปนะคะก็คือวัยเรียนนั่นเองค่ะช่วงอายุนะคะ 7-12 ปีนะคะในวัยนี้จะมีฟันน้ำนมเนี่ยเริ่มหลุดแล้วนะคะฟันแท้จะงอกขึ้นมาแทนแล้วก็นะคะจะมีน้ำหนักและส่วนสูงนะคะเพิ่มขึ้นตามลำดับเลยนะคะ ในช่วงวัยต่อไปนะคะก็คือวัยรุ่นนั่นเองค่ะอายุนะคะ 13-19 ปีในช่วงวัยนี้นะคะผู้ชายนะคะจะเริ่มมีเสียงห้าวนะคะแล้วก็จะเริ่มมีหนวดมีเคราแล้วก็ผู้หญิงนะคะจะเริ่มมีประจำเดือนนั่นเองค่ะในช่วงวัยนี้นะคะผู้หญิงจะมีการเจริญเติบโตมากกว่าคือทั้งน้ำหนักและส่วนสูงนั่นเองค่ะ ในช่วงวัยต่อไปนะคะก็คือวัยผู้ใหญ่นั่นเองนะคะวัยผู้ใหญ่เริ่มแรกเลยก็คือวัยหนุ่มสาวนะคะอายุนะคะ 20-39 ปี ในช่วงวัยนี้นะคะผู้ชายนะคะจะมีกล้ามเนื้อแล้วก็ช่วงไหล่ที่ใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็มีส่วนสูงและน้ำหนักนะคะมีการเจริญเติบโตที่เต็มที่นะคะแล้วก็ผู้หญิงนะคะจะมีหน้าอกและสะโพกที่มีการเจริญเติบโตและมีการขยายใหญ่ขึ้นค่ะในช่วงวัยนี้ค่ะ ในช่วงวัยต่อไปนะคะก็คือวัยกลางคนอายุนะคะ 40-59 ปีนะคะในช่วงวัยนี้นะคะจะเริ่มมีผมหงอกแล้วนะคะแล้วก็จะมีตาเนี่ยสายตาที่เริ่มยาวแล้วก็มีหูที่เริ่มตึงแล้วนะคะมีการเคลื่อนที่ที่ช้าหรือการเคลื่อนไหวได้ช้าขึ้นเนาะในช่วงวัยนี้ค่ะ ช่วงวัยสุดท้ายนะคือวัยผู้สูงอายุนั่นเองค่ะมีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปในช่วงวัยนี้นะคะผิวหนังจะเริ่มเหี่ยวย่นและแห้งนะคะ สมองเริ่มมีความเสื่อมหรือหลงลืมนั่นเองค่ะแล้วก็มีกระดูกที่เปราะแล้วก็มีกล้ามเนื้อที่ลีบลงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้ทราบแล้วว่าการเจริญเติบโตของมนุษย์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเนาะแต่ละช่วงวัยสำหรับวิดีโอหน้านักเรียนอย่าลืมกดติดตามนะคะว่าคุณครูจะสอนหนูในเรื่องอะไรแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ